ก็ถ่ายต่อจากเมื่อกี้เนาะ มันยังไงอะ ปิดเสียงเฉยเลย ปิดไมค์นะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะ เพราะจะอาจจะมีเสียงมารบกวนด้วย ขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็เราจะมาเริ่มผจญภัยกันเลย โอ้ยเจ็บ ไหมล่ะ
ไอเอิร์ธเอาไปถ่ายรูปไหมเนี่ย เอิร์ธ เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปกันดิ
อือหือ โอ้ย ตก น่าเจอหนึ่งตัวไม่ใช่นะ จะไปถ้ำ ไม่ได้มาดูม้า ถ้ำหายไปแล้วหมดอ่ะ เจอแต่ลาวง เอ้ย ลาวา รูนี่เยอะๆ
เดี๋ยวไปเก็บบ้านก่อน
ที่เหลือก็ไม่ใช่เป็นถ้ำนะ และตรงนี้ก็คือถ้ำเก่าที่ผมลงไปนะ และมันก็เป็นอย่างนี้นะ คือลงไปแล้ว ก็เป็นอย่างนี้นะ
ต้องลืมไปเก็บ
เอ้ยเดี๋ยวเก็บถ่านไว้ด้วยดีกว่า เอ้า ไม่อยาก ไม่อยากได้อันนี้ เจ้าถ่านนะ อ่า เจอถ่านแล้วก็เจอเหล็ก เจอเหล็กแล้วก็เจอถ่านนะฮะ โอ้ ถ่านชัดๆ เสียงเกมนี่ลั่นเลยนะ เพราะว่า จากพี่โอพิสิทธิ์ทีวีนะฮะ น้องผมดูอยู่นะ อะไรโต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 อะไรไม่รู้น่ะ เออ เนาะ ดังเหลือเกิน พี่เขา ทั้งดัง ทั้งโคตรดังเลยนะฮะ เล่นไปเล่นมาโคตรดังเลยนะ ดังจนล้านแสน แค่นั้นเอง เงอะ ทำไมเราไม่ถึงอย่างเขาบ้างเนาะ เพราะเรา ยังไงอะ ยังไงไม่รู้ เซ็ง โอ้ my god นะฮะ อืม เดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ ต่อเลยนะฮะ เพราะต้องตัดคลิปหลายช่วงหลายคานะ เพราะว่า น้องชายผมชอบเปิดดังที่สุดนะ เอาจะขึ้น What the fuck อ่ะ แล้วก็เอากลับคืน แพะนี่ เออ ฉลาด ฉลาดหรือโง่ แล้วก็กลับมาทางเดิม What the จังไรแมน อ่า สำหรับผมนะฮะ จับม้าได้สองตัวนะฮะ จากนั้นก็ทำมันผสมพันธุ์กันนะฮะ ก็ได้ลูกหมามาตัวหนึ่งนะ ก็คือเจ้านี่ไง ซาโดนะ ซาโด ชื่อเหมือนคนถ่ายคลิปเลยนะฮะ ชาโด ผมชาโด ลูกม้า ซาโด <laughs> นะฮะ หาถ้ำ ถ้ำอยู่ไหนแจ๊ ถ้ำอยู่ไหนแจ๊ ส่วนรั้วนั้นน้องผมเป็นคนทำนะ อ่า ส่วนอันนั้นเราจะสร้างเป็นฟาร์มม้านะฮะ จะได้เอาม้าไปเก็บง่ายๆ ง่ายดายนะฮะ ไม่ต้องอะไรมาก เจอทางเข้าม้า นี่ไม่ใช่ อี เจอทางเข้าถ้ำแหละ อ่า ทางนี้จำได้แล้ว ทางที่เรามากับไอ้เปอร์นะ น้องเปอร์นะ อืม เป็นทางที่ลงยากมากนะฮะ เนี่ย เรามาเจอเพชรไอ้ตรงแถวๆนี้แหละนะฮะ เบื่อมากเลย อือ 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 อ้าว what the fuck โอเค จากนั้นก็ขุดอันนี้มาหนึ่งอันนะฮะ เพื่อเข้าไปใกล้ๆมันนะฮะ เอ้ย เอ้ย แวบ แล้วก็เดินเข้าไป เดินเข้าไป แล้วก็ติดแม่งตรงนี้เลย นี่ไง หยุดน้ำนะฮะ ส่วนที่เหลือนะ เอ้ย เดี๋ยว ส่วนที่เหลือขุดจากข้างล่างนะ อืม ขุดจากข้างล่าง เพื่อไปติดด้านบนนะฮะ ไอ้ที่อยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้ โอ้ วีเชตนะฮะ เดี๋ยวเราจะกระโดดข้าม เอ้ย เดิน เดิน เดินสิ เดิน ยี อ้าว what the fuck อือ โอเค วางตรงนี้ เอ้ย เอาใหม่ วางตรงนี้ วางตรงนี้ โอเค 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 ให้มันลงไปทางเดียวกันก่อน นะฮะ แวบ แล้วก็ลงอย่างสะดวก อ้าว ชิบหายไปละ นี่ไง จัดไปครับ ที่ผมวางแผนก็คือตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเอา ไอ้ค้อนเพชรนะฮะ เพื่อมาขุดไอ้ออกซิเดียนนะฮะ เอ่อ ผมฉลาดไหมล่ะ เล่นฉลาดแต่โง่เรียนหนังสือนะฮะ ประวัติส่วนตัวนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องโม้ๆนะฮะ เฮ้ย โอเค good มาดันตรงนี้ มาดัน ดันมาดันดอง เลยปีหนึ่งปีสองมาน้องมาดัน ร้องถูกเปล่า Yes เสียงอะไรโคตรดังเลย แวบ โอเค เห็นแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ เดินเข้าไป เดินเข้าไป เอ้ย กดเข้าไปสิ อ่า จากนั้นเราก็ขุดหินที่อยู่ข้างล่างออก โอเคนะฮะ และน้ำก็หยุดไหลลง ไหลลง ไหลลง แล้วก็ไหลลง ไหลลง โอเค แล้วก็ไหลลง โอเค โอเค good อ่า เดี๋ยวเราไปเอาค้อนเพชรกัน จำทางออกได้ไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่เพชร เราจะตามหาเพชรต่อนะ เราจะได้ไม่ต้องมาดรอป ไม่ต้องมาเดิบอะไรอย่างงี้ What What the fucking อ่า เจอทางนี้ที่เราปิดน้ำไปนะฮะ แล้วเราก็ต้องวนมาทางนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบน ใช่เปล่าวะ หรือว่ามาทางมั่ว หาทางชัวร์ๆดีกว่า โอเค ทางชัวร์ๆ ก็น่าจะเป็นไอ้ทาง โคตรชัวร์เลย เดี๋ยวลงไปใหม่ ลงไปใหม่ โอ้ยิ่งชัวร์เลย กลับมาทางเดิมด้วย นั่นไง กลับมาทางเดิมนะฮะ เราก็ต้องวนขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ แมปแมป นี่ไงนะฮะ เจอทางออกแล้วนะฮะ โห ซับซ้อนมากเลยนะทาง นะฮะ ถ้ำนี้ถ้ำพอใหญ่อยู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นถ้ำมังกรเนี่ย ผมหนีเลยแล้วกันนะ เพราะในเกมไม่มีนะฮะ เออ ถ้ามีผมขอแล้วกันนะ ขอจัดการด้วยตัวเองนะ แต่ยังไม่บุกนะ เก็บของให้เรียบร้อยนะ หรือไม่ก็ เก็บแร่ไปทำอาวุธ ใช้นะ แล้วก็สำรองอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า เฮ้ย บ้านหาย อ๋อ ไม่ใช่ละ อยู่ฝั่งนู้น อืม งงกับบ้านตัวเอง กิจกรรมยังไม่ออกนะฮะ แต่อะไรก็ไม่รู้ โอเค จากนั้นก็เอาค้อนเพชรไปนะ เพื่อไปขุด ออกซิเดียน อย่างสวยงาม ตกระเบิดตาย นะฮะ มาเลยอะไรตอนนี้วะเนี่ย อยู่ไหนวะ นี่ไง เอ้ย ตะเล็ดคอนะ วันนี้ฝนตกนะ ในกรุงเทพนะ บ้านผมอยู่กรุงเทพพอดี นะ ฝนตก โอ้ นกกระจอกออกจากรังแล้วกันนะ นี่ ลงไปนะครับ ลงไป เฮ้ย ก็นึกว่าเหล็ก นึกว่าเพชร โอ้ ชิปแม่ ฟรีรันนิ่ง ครับนี่ ฟรีรันนิ่งให้ดูนะ แล้วก็มาทางนี้ ไปขุดออกซิเดียนกัน อุ้ยชิด ไม่ถึง อยู่ไหนวะ นี่ทางนี้ลงไปลงไป แล้วก็จะเจอ ออกซิเดียน เดียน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  ขุดนานเหลือเกิน ต้อง enchant ด้วยปะ หรือว่าไม่ เดี๋ยว ขุดนาน นี่ ชักเริ่มเบื่อแล้วกู อามีสิ่งคำหยาบขอประทานอภัยด้วย และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ นะฮะ เดี๋ยว อยากรู้ว่าที่ enchant มันทำยังไงอ่ะ มับ โอเค ขุดไปเรื่อยๆ โอ้ใช่ใช่ แปะ เก็บให้หมดนะฮะ เผื่อไปทำประตูนรกด้วยแล้วกันนะฮะ จะได้แวะด้วยนะ ทำไฟแช็กเนี่ย ต้องขุดกรวดอีก กรวดกับไอ้ต้องใช้เหล็กนะฮะ เหล็กทำยังไงวะ เอ้ย ไอ้ไฟแช็กนี่ทำยังไงวะ ใช้เหล็กหนึ่งอันใช่ไหม แล้วก็กรวดหนึ่งอัน หรือว่า ทำยังไงวะ ใครรู้ช่วยบอก เดี๋ยว part หน้ามัน ทำนะ เอ้า จะไปขุดอีก เออ ตายมึง เดี๋ยวถ้าใต้ล่างไม่มีลาวา สิบสาม อืม คอมเพชรนี่ทนทนนะ นี่ ต้องจับเวลาด้วย เวลาตี เอาเสร็จแล้ว เอาเฮ้ย แล้วก็ขุดต่อ โอเค ดันเดินไป เอ้ย เอาเริ่มใหม่อีก เออ เอาเดินเดิน กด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 ตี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  ตายตาย เอ้า ขุดอีกแยะ แป๊ะ โอเคนะฮะ ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อน อาจจะพอทำได้แล้วกันนะ หรือว่าใช้หินแดงด้วย นะฮะ <coughs> โอเค เอ้า อี ขึ้นยากเย็น อือหือ อืม ตรงนี้ผมขุดเองนะฮะ โอ้ย ตก ตก เป็นทางที่ขึ้นยากมาก ณ บัดนี้นะฮะ ต้องทำอะไรมากมาย อืม อือหือ อือหือ ขึ้นยาก ขึ้นยาก อือหือ อือหือ โอเค อ่า ใกล้มืดแล้วนะ จากที่ผมคาดเดาเอานะ คงใกล้ถึงความมืดแล้วนะ นั่นไง ตูนึกแล้ว ใกล้ถึงความมืดแล้วนะ กลับบ้านกัน เดี๋ยวผมต้องเอาอาหารให้ม้าก่อนนะ เผื่อมันหิวแล้ว โอเค เก็บออกซิเดียน เหลือเหล็กสามอัน ถ่าน เหล็ก เอ้ย หิน ค้อน ดาบ โอเค จากนั้นก็เอาข้าว เอาข้าวไม่ใช่เอาปลา ปลาปักเป้าจะถือว่าไม่ดีนะฮะ โอเค นะครับ โอเค เอาปีกันอีก เออ เอาปีกัน กูได้ลูกชาย ลูกสาวมาอีกแล้ว กูได้ลูกมันมาอีกแล้ว เซ็งเว้ย นั่น กูได้ลูกมาอีกแล้ว อี ตาย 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 เออ ต้องเอาข้าวให้มันโตเร็วๆนะ ส่วนเชือก ยังไง ยังไง ไม่มีเชือกแล้ว เฮ้ย อย่าแย่งลูกสิ ทำให้ลูกโตไวๆนะ โอเค ลูกโตแล้ว นะ จากนั้นเราก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็เก็บนะฮะ แล้วก็ไป เอ้า โอเค มืดแล้วนะฮะ ไวมาก เชือกหายหมดนะฮะ เชือกหายนะ แต่ผมขอทำที่กั้นไว้แล้วกันนะ ที่กั้น ใช้อะไรดี โอ้ย โทษ ชิบหายแล้ว มันอัน เอาเออ โอเคนะ เราจะทำให้ตัวนั้นขี่ได้ก่อนแล้วกันนะ เอาเข้ามากันเต็ม เออ เข้ามากันเต็ม โอเค อยู่ไหนวะ นี่ไง โอเคนะ โอเค ได้แล้วนะ แล้วตอนนี้นะ อุ้ย ทำ อี โอเคนะ แล้วมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนก่อนอืม เชือกหายไปหมดวะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็หนีนะ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้ ไป อันนี้ก่อน อืม ที่ขวาง หน้าขวางตามันนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้มันออกได้ คือเสริมบ้านนั่นเองนะฮะ ในตึกที่ผมไอโฮมทาวน์ของม้าเนี่ย ขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้บอกด้วยนะ เพราะว่า ผมรีบ รีบนะ รีบ รีบนะฮะ โอเค อ้าว ชิดหายกูละ ม้าไปนู่นแล้ว What the fuck say เอ้ย ดูแล้วต้องเอาข้าวมาล่อนี่หว่า ต้องเอาข้าวมาล่อมันนะ หนึ่งอัน โอเค เพื่อเรียกมันมานะฮะ ผมไม่โง่นะฮะ แค่เรียกมันมา โอเค ดันมา ดันมา เดินมา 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 โอเค มาอีก มาอีก มาสิ มาสิ เดิน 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 เดินมาทางนี้ จะมาทำอะไร จะหลับเหรอ เดิน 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 โอเคนะฮะ เราต้องรีบนะฮะ เดี๋ยวมันจะหนีก่อน รีบนะบัตร เอ้ย กดผิด โอเค นบัตรนาวนะฮะ นบัตรแมวก็ได้ พูดง่ายๆ เจ้าหนู ไปอยู่ข้างในไป ไอ้ตรงนี้เดี๋ยว ป๊าป๊ากำลังทำของดีๆมาให้นะ อย่าดันกันสิ มัน เดี๋ยวมันอันนี้นะ เอา เอา พังทลาย โอ้หมาชีดนี่ เริ่มละ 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 เริ่มหนีละ
อัปเดตแล้ว
โอเคนะ จากนั้นเราก็สร้างตรงนี้นะ โอเค ตีเลยนะ เดี๋ยวเราก็ทำได้แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็ขุดตรงนี้ออก เพื่อที่จะมันจะได้หนีไปไม่ง่ายนะฮะ โอเค เราจะได้ไม่ต้องเสียไม้มากเกินไป เพราะผม ตัดไม้บางดี ไม่ได้เสก ไม่ได้เสกมาเลยนะฮะ ผมทำของตัวเองจริงๆนะฮะ ไม่เชื่อไปดู part แรกก็ได้นะฮะ part แรกของ Minecraft นะฮะ โอเค แค่นี้น่าจะพอได้นะฮะ โอเค
อัปเดตแล้ว
โอเคนะฮะ
ไม่พี่ก็ชอบ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป ขุดต่อนะ โอ้ยที่เจอ
นี่ไงอยู่นี่ไงถูก
อืม มันจะได้หนีไม่ ไม่ได้ง่ายๆ แล้วกูก็ออกไม่ได้ What the fuck นี่ออกได้อยู่แล้วนะฮะ ก็โดดข้ามไปนะ แต่ยังไงเราก็ขึ้นได้อยู่นะฮะ อ้าว เฮ้ย ตรงนี้มันก็ขึ้นได้นี่หว่า อ่า เรามีทางขึ้นทางออกนะฮะ อ้าว กูได้ขึ้นมาอีกแล้ว
ยังไม่อยู่ครับ
ยายอยู่ไหมลูก
ไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนซิมให้ยายหน่อย เปลี่ยนซิมให้ป้าหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ
เปลี่ยนซิมนู้นไปใส่ซิมนี้ อ๋อนี่ก็ว่าใช้ใช้ได้
ไม่
โอเคครับ
ไอ้
ก็มาต่อกันเลยนะฮะ
ยาถามไปทั่ว เอายาสีฟันโรงเรียนเนี่ยเป็นบ้านหางจระเข้ทาดีกว่าไหม
อืม อันนี้มันลองอ่านดิ
เสียงรบกวนดังเหลือเกินนะฮะขอต้อง
นี่
ไม่อ่านนะโจนสุดที่ทิ้งอ่านได้
ขออภัยประเทศไทยด้วยนะฮะ
อันนี้ก็ว่าใช้ได้
และประเทศอื่นๆนะ See you again นะฮะ
มันมันพึ่ออกอีกหรือ
อืม
มันพึ่ออกอีกหรือ
อ้าว แล้วเราจะไปไหนนะ
มันแห้งยัง
ไม่แห้งมันเจ็บ
อ๋อจำได้ละ ไป
โอ้กินของสุกไม่ได้นะไก่เคยกินไม่ได้นะ
หาแร่ต่อนะ
กินไก่ไม่ได้
ไก่ก็ไม่มีมีแต่หมู
เดี๋ยวผมจะเชิญด็อกเตอร์คิปเปอร์มาด้วยก็ได้แล้วกันนะ
พูดถึงบอกว่ากินไก่ไม่ได้
ลูกชิ้น
เนี่ยอย่ามองเอาหอมหอม
เดี๋ยว part หน้าแล้วกันนะ
เหม็น
อะไรไม่มีแล้ว
part หน้ามา
ตู้ไอ้
ต่อ
จริง
ถ้วยทองก็ไม่แน่ถ้วยทองหอมกว่า
เดี๋ยวจะชวนด็อกเตอร์คิปเปอร์มาด้วยนะ
ไม่รู้ใครเปิดท่อระบายน้ำ
อ้าว ใครเอาเนี่ยกล่อง
โอเค
เอาวางบนดิวางพื้นทำไม
อุ้ยไปทางไหนแล้วเรา
หูเหม็น
ได้ห้าร้อย
เมาทางจริง
ทำได้ห้าร้อยบาท
เนี่ยหมดเนี่ย
โอ้ยชิต
ขายยังไม่หมดเลยก็มาห้าร้อย
ขายไปแล้วอันนี้ก็มีคนเอาแล้ว
เออ
อืมก้อยก็นั่นไม่พอแบ่งกันทำงี้ไก่
โอเค อึช
แล้วแม่กะยังไงถูกไหมว่าประมาณเท่ากัน
มันทำ นะ
กะยังไงถูกให้มันประมาณเท่ากัน
อ๋อแม่เป็นคนจับกันก็
ขายอันห้าสิบ
ขายห้าสิบขายละสิบบาท
เดี๋ยวเราจะไปข้ามฟากอีกฟากหนึ่งนะฮะ
ถูกจะไปใช่ไหม
เพื่อไปหาอะไร เอ้ย อิชิบหายเอ้ยทางตัน
ไม่ก็แรกบอกกะอันห้าสิบ
เออ ไม่ไหว เออ
อันละสิบบาทก็ห้าร้อยละไม่ถ้วนหรอก
วัด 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 วัดวัดวัด
อันละสิบห้าดีกว่ามันขาดทุน
เฮ้ย ทำไมแถวนี้น้ำเยอะจังเลย
ร้อย ร้อยสี่
อ้าวสไลด์ไปเลย
ห้าสิบ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
ใครนินทาวะ
เออถูกไหม
ย่า
ถูกไหม
What the fuck เจอเหล็กแล้ว เบรก เบรก เบรก
กินทำเป็นเท่าไหร่
ย่า
อะไร
สิบห้าบาทมันขาดทุนสิบบาทมันขาดทุน
สิบห้าบาทขาดทุนขายสิบห้าบาทจะขาดทุน
อืม
สิบบาทก็เอาเลย
โอเค นะฮะ
สิบห้าบาทมันมีแล้ว
แค่ก้อนเดียวเอง
สิบบาทมันขาดทุน
ตรงนี้กูไม่น่าเอาเลย อ้าว ชิบหายทางตันอีก ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้ ชีวิตเป็นอะไรอย่างนี้ โอเค เราก็ไปต่อกันเลยนะ เดี๋ยวหลงทางถ้ำ เดี๋ยว part ห้าค่อยมาเล่นด้วยกันนะ ด็อกเตอร์คิปเปอร์ ไม่ ตอบอย่างมั่นใจ no <laughs> ตอบอย่างมั่นใจ no อ่า เจอทางที่ลึกลับเหลือเกิน ว้าย ตก อี ขึ้นยาก เอาใหม่ เอาใหม่ อือหือ โอเค อ๋อ ทางนี้ก็มี เออ โง่ What the fuck ทางตัน ทำไอทางนี้ ทำไว้ทำเพื่อ อ๋อ บอกไว้ ไว้ทำโมแล้วกันนะ มันบอก
เฮ้ยเจอด้วย แมวหนู
โอเค มีทางไหนที่ยังไม่ไปบ้างนะ ทางนี้ล่ะ อืม ละเอียดเหลือเกิน ทางนี้เอาชิบหายอีกแล้ว มาถึงนี้ก็ทางตัน โอเค กลับกลับกลับ กลับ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  มีทางไหนที่เรายังไม่ไปบ้าง หนึ่ง สอง สาม ยังไม่มีเลย โอ้ ไปกันหมดแล้วนี่หว่า เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะทำใหม่เดี๋ยวผมจะมา อัดใหม่แล้วกันนะ ใน part ที่ห้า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 นะ สวัสดีครับอ่าอ่าอ่า